สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปดีๆทางช่อง YouTube นักเลงพระท้องถิ่นนะครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุมงคลท้องถิ่นของอุดรมาแนะนำพี่แนะนำน้องกันอีกเช่นเคยนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นอยู่ทางหน้านี้นะครับคือวัตถุมงคลของพ่อปู่ศรีสุทโธแห่งดงคำชะโนดนะครับต้องบอกว่าเป็นวัตถุมงคลที่หลายๆคนนะครับที่มีความเคารพรักศรัทธาใน องค์พ่อปู่นี่นะครับต่างได้นิยมกันมากมายนะครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นบล็อกที่นิยมเหรียญหากันเป็นลำดับที่4นะครับนะคือบล็อกท่อขีดนะครับ บล็อกนี้เหรียญนี้นะครับรุ่นนี้แล้วก็หลายหลายบล็อกนะครับมีการทำเสริมขึ้นมาที่หลังนะครับเพื่อ จำหน่ายจ่ายแจกในงานทำบุญต่างๆนะครับเพื่อหาทุนทรัพย์ไปสร้างวัดสร้าง เสนาสนสถานของ วัดภูคำตานะครับแล้วก็ สร้างสิ่งต่างๆภายในดงชะโนดนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดอยู่4บล็อกที่นิยมเหรียญหากันครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างราวๆปี 2530 ต้นๆนะครับ ช่วงหนึ่งกระแสรุนแรงนะครับช่วงละครนาคีออกนี่ กระแสเหรียญ พ่อปู่ศรีสุทโธนี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในเหรียญรุ่นแรกนี่นะครับเหรียญหากันอยู่ หลายพันบาทนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับ ต้องบอกว่าหลายพันบาทจนถึงหลักหมื่นนะครับหลายคนนะครับมีกินมีใส่ย้อนพ่อปู่นะครับนะ เหรียญบล็อกที่นิยมที่สุดนี่ก็น่าจะเป็น วงเดือนนะครับนะหนาเล็กวงเดือน หนาใหญ่ เอียงก็หนาใหญ่ไล่ขีดนะครับแล้วก็ หนา ใหญ่สายฝนนะครับแล้วก็มี เหรียญที่เห็นอยู่นี่นะครับค่อนข้างที่จะพบเจอได้บ่อยคือเหรียญท่อขีดนะครับ ลักษณะของเหรียญท่อบล็อกท่อขีดนี่น่าจะไปคล้ายๆกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทำเสริมออกมาที่หลังนะครับแต่ ใบหน้าของพ่อปู่นี่จะค่อนข้างที่จะใหญ่กว่านี้นะครับนะค่อนข้างที่ใหญ่กว่านี้ ลูกกระเดือกนะครับ ลูกกระเดือกนะนี่ ถ้าเป็นบล็อกท่อขีดจะค่อนข้างที่สวยคมเป็นขึ้นมาเป็นสันกว่านะครับแต่ถ้าเป็น อีกบล็อกหนึ่งครับจะรายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนใบหน้าจะใหญ่กว่านะครับนะใบหน้าจะใหญ่กว่าเหรียญบล็อกท่อขีดนะครับอันนั้นเป็นเหรียญเสริมสร้างมาที่หลังนะครับ สร้างออกมาสร้างย้อนยุคมาที่หลัง เหรียญบล็อกท่อขีดมีทั้ง ตรงราวนมแตกนะครับกับราวนมบ่แตกนะครับเนื่องด้วยว่ามีจำนวนการจัดสร้างที่หลายเหตุให้บล็อกแตกนะครับจะมีรอยแตกอยู่หม่องนี้นะครับ เล่นหาง่ายนะครับสำหรับบล็อกท่อขีดมีเก้พร้อมนะครับนะเก้จะเป็นเก้แบบตะกั่วอาบทองแดงครับนะ เหรียญจะบ่ค่อยหนานะครับจะบางๆก็ทุกบล็อกนะครับสำหรับเหรียญบล็อกท่อขีดนะครับท่อขีดเบิ้งมองไหนให้เบิ้งคำว่าศรีสุทโธตรงท่อทหารนะครับ ตรงท่อทหารเห็นบ่ จะมีเส้นขีดลงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะเอียงให้เบิ่ง ซูมหลายไปเลยมันแตก <laughs> สีมันแตกเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยมองท่อขีดเนาะ ท่อขีดนะครับ ใบหน้าของพ่อปู่จะเป็นประมาณนี้ครับลูกกระเดือกชัดๆบ่ขึ้นมาเป็นสันเลยนะครับนะไหปลาร้านุ่นๆคมๆนะครับ ใบหน้าคมชัดเจนเม็ดตาเล็กน้อยลึกนะครับมีหนวดเส้นไล่ผม ต่างๆรายละเอียดนะครับจะเป็นแอ่งกระทะนะครับพื้นเหรียญด้านหน้าจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ เหรียญจะเป็นเหรียญล่มมั่นปูนะครับบางเหรียญจะดำเป็นอย่างคือดำที่เนื่องด้วยถูกอากาศถูกการเก็บรักษาที่บ่ดีนะครับ ถูกฝุ่นเกาะเฮ็ดให้ล่มมันปูตายแล้วเกิดเป็นผิวดำนะ บางคนก็เข้าใจว่าเป็นเหรียญล่มดำนะครับนะแต่ว่ามันเป็นล่มมันปูนะครับนะ เป็นล่มมันปูนะครับ ห้อยขีดปิ้นด้านข้างนะครับนี่เห็นว่าจะปิ้นเป็นธรรมชาติขึ้นตั้งเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับบ่ได้ขึ้นปิ้นระเบิดนะครับนะห้อยปิ้นด้านหลังนะครับจะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับขึ้นเป็นขีบบางๆนะครับทั่วทั้งเหรียญนะครับ รอยเจาะหูเหรียญนะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับข้างหูเหรียญจะบ่มีรอยยุบรอยซ่อนนะครับนะ ลักษณะของตัวตัดเป็นตัวตัดแบบ ฉีกขาดนะครับตัดกินครึ่งนึงแล้วก็ขาดออกไปนะครับนะ เห็นบ่นี่นะครับกินเครื่องแล้วก็ฉีกขาดออกไปนะครับ ลักษณะของตัวตัดนะ อยู่ประมาณนี้ครับเบิ่งง่ายครับเบิ่งง่ายนะ โดยที่คนผ่านมาหลายมือก็แทบจะบ่ได้ต้องส่องเลยเบิ่งแค่ความสวยงามนะครับเมื่อก่อนนี่ผมมีเป็น หลายสิบเหรียญนะครับต้องบอกว่า 20-30 เหรียญเลยนะครับเพราะว่า ทั้งบ้านนี่ได้ไปเที่ยวที่คำชะโนดดูตั้งแต่ก่อนที่จะมีกระแสนะครับ ตั้งแต่สมัยเป็นสะพานใหม่อยู่ อ่าวอาลุงเอื้อยหยังเพิ่นพากันไปเที่ยวนะครับยามสงกรานต์เพิ่นพากันไปเที่ยวนะครับ พอในช่วงหนึ่งนะครับที่มีกระแสเรื่องของละครนาคีนี่แหละขึ้นมาเฮ็ดให้กระแสพ่อปู่ ดังไปทั่วประเทศนะครับแบบต้องบอกว่าแบบ ทุกคนต่างแห่มาที่ดงชะโนดเลยนะครับเพื่อมาขอพรต่างๆจากปู่เพื่อมาแก้บนบานศาลกล่าวหยังแล้วแต่นะครับเฮ็ดให้วัตถุมงคลของหลวงปู่เกิดกระแสเป็นอย่างมากนะครับในยุคนั้นนะครับ เกิดกระแสเป็นอย่างมากเลยส่วนผมก็บ่ค่อยได้ติดตามนะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้ซื้อขายกันตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วนะครับ กระแสเป็นดังเป็นอย่างมากเป็นแบบ ปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับกระแสดงชะโนดนะครับเฮ็ดให้เหรียญรุ่นแรกราคาพุ่งสูงนะครับ เล่นหากันอยู่ในราวๆปีถึง2ปีนี่นะครับ เหรียญรุ่นแรกเนี่ยสำหรับหน้าเล็กวงเดือนหน้าใหญ่สายฝนหรือว่าจะเป็นหน้าใหญ่ไล่ขีดหรือหน้าเล็กไล่ขีดหรือว่าท่อขีดอย่างแล้วแต่นี่ครับ ท่อขีดจะบวยซื้อขายกันก็อยู่พันต้นๆนะครับนะอยู่ 2-3 พันนะที่ผมสืบราคามาได้นะครับส่วนถ้าเป็นบ้องเอื้อนพวกหน้าเล็ก วงเดือนสายฝนพวกนี้นะครับ พันปลายเกินหมื่นก็มีบางคนขายได้นะครับนะอันนั้นคือเป็นแรงศรัทธานะครับเป็นแรงศรัทธาแต่การหมุนเวียนในสนามนี่ก็อีกคนละเรื่องอันนั้นคือแรงศรัทธานะครับ แล้วมีการทำเสริมปลอมแปลงยังออกมาขายอีกในยุคนึงนะครับจนได้มีคณะ ทาง ดงชะโนดนี่จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาแบบ ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานนะครับในยุคหลังขึ้นมานะครับนะก็เฮ็ดให้ ลดภาระของเกไปนะครับของเกก็ยังมีเล่นมีขายกันอยู่ในสนามอยู่นะครับนะต้องเบิ่งให้ดีนะครับ สำหรับเหรียญพ่อปู่ศรีสุทโธนะครับแต่ณชั่วโมงนี้ก็ตามสภาวะนะครับเหรียญ พ่อปู่ศรีสุทโธนี่นะครับก็เหรียญหากันสำหรับบล็อกท่อขีดก็อยู่หลัก ร้อยต้นๆบ่แม่นร้อยต้นร้อยกลางๆครับ500 600บวกลบนะครับอยู่ประมาณนี้ครับซื้อหากันอยู่ประมาณนี้นะ เพื่อ ผู้ใดไปเจอนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ราคา กลับมาสู่ปกติแล้วนะครับก็สามารถซื้อได้สบายใจแล้วนะครับถ้าผู้ใดมีความศรัทธาในองค์ปู่นะครับ ก็เลือกเฟ้นหาเหรียญที่มันสวยๆนะมาไว้ใส่ ติดโตเดินทางขอพรขอบารมีต่างๆนะครับ จุดสังเกตด้านหลังนี่นะครับคือต้องเบิ่งให้ดีนะครับนะสำหรับต้นชะโนดนี่นะครับนะ ต้องคมชัดนะครับใบไล่ใบเป็นริ้วเป็นริ้วเลยนะครับนะ ต้องเบิ่งให้ดีนะครับต้องเบิ่งให้ดีนะครับ เพราะว่ามีเกมีเสริมบางคน แบบ มักไปลุดซื้อของเสริมเรื่อยนะครับนะเพราะว่ามันคล้ายกันเนาะเบิ่งผ่านๆก็คล้ายกันแต่เราสังเกตดีๆใบหน้าของปู่นี่นะครับถ้าเป็นบล็อกท่อขีดนี่ถ้าใบหน้าของปู่จะใหญ่ๆนี่เป็นเหรียญเฮ็ดออกมาที่หลังนะครับนะเฮ็ดออกมาที่หลังนะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญนี่ท่าน ปู่คำตานี่นะครับจะใบหน้าเล็กๆนะครับมีรายละเอียดคมชัดแบบที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับใบหน้าเล็กๆเหลี่ยมๆมีรายละเอียดคมชัดพวกเส้น ริ้วรอยยับย่นต่างๆนี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับนะ มื้อนี้ก็ได้มาสี่เหรียญแหละนะครับแบ่งปัน เพื่อนฝูงมานะครับ แบ่งปันเพื่อนฝูงมาได้มาสี่เหรียญก็เลยมาเฮ็ด คลิปไว้แนะนำนะครับสำหรับผู้ที่ศรัทธานะครับแต่บ่ได้ ตกอยู่ในวังวนของความงมงายเกินไปความศรัทธาเกินไปนะครับ เฮามีเฮาก็เรียนหาความศรัทธาเฮามีอยู่แล้วล่ะแต่ในที่นี้ผมหมายถึงว่า ในเรื่องของวัตถุมงคลนะครับ บางที่เฮาศรัทธาเพิ่นอีหลีเฮาศรัทธาเพิ่นจริงๆเฮาก็อยากได้ว่าแบบใดเฮาก็เอาแต่ ผมอยากให้เลือกมากกว่าครับอยากให้เลือกนะครับอยากให้เลือกที่มันเป็นของจริงที่มันเป็นของ ที่ผ่านการปลุกเสกผ่านการอธิษฐานจิตมานะครับนะ เอานะครับตัวตัดจะเป็นลักษณะนี้ว่าเป็นทุกเหรียญนะครับนะ ตัดกินฉีกขาดครึ่งนึงนะครับ ผมพยายามจะหาจุดตัดให้เบิ่งนะครับ ไอ้จริงเหรียญนี่แทบจะบ่เบิ่งต้องเบิ่งจุดตัดเลยนะครับนะ นี่นะใต้หัวไหล่นะครับใต้หัวไหล่ลงไม้ล่ะเห็นปะ นั่นจะเป็นรอย ฟันตัดอยู่แผ่วๆนะครับนี่เห็นป่ะนี่ เป็นแถบเลยนะเป็นแถบเลย ไฟกล้องผมมันบ่ถึงมันก็เลยได้แค่นี้นะครับ นี่เบิ่งซ้ำนี่ละ ช่วงนี้ก็การจัดทำคลิปวัตถุมงคลก็สิห่างหายนิดนะครับเด้อเนื่องด้วยว่าเพิ่งมี อาการดีขึ้นนะครับสภาพร่างกายค่อนข้างที่จะกลับมาสู่ปกติแล้วนะครับหลังจากนี้ก็สิได้เฮ็ด คลิปแนะนำวัตถุมงคลไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเรื่อยๆผู้ใดติดตามอยู่ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อมีหยังอยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับผมเข้ามาอ่านอยู่ตลอดเวลาตอบอยู่ตลอดเวลาแหละนะครับได้วัตถุมงคลอันใดมาผมก็สิลงแนะนำไว้เรื่อยๆจะได้เป็นข้อมูลจะได้เป็นสำเนาเพื่อผู้ใดที่เข้ามา ในวงการใหม่อยากจะมาสะสมหรือ มาหาสิ่งที่ดีเขาไปไว้ในชีวิตเจ้าของผมก็อยากจะเป็นสื่อกลางอีกสื่อหนึ่งนะครับที่ ไว้ให้คนที่เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่ได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกันนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับมีสิ่งที่ดีในมื้อหน้าแต่บ่อยากพลาด กะฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนได้เลยนะครับสำหรับทุกคลิปที่ผมได้อัปโหลดลงไปนะครับจะแจ้งเตือนทันทีเมื่อมีการอัปโหลดลงนะครับ เอานะครับมื้อนี้ก็มีสิ่งที่ดีมาแนะนำกันเพียงเท่านี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ